เป็นปมเป็นตุ่มนะครับบัวนะครับ ออกไปทางซ้ายองค์พระขวามือเรานะครับทางนะครับมีเส้นสามสองเส้นนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับหูใบหน้ากลมใหญ่นะครับแล้วก็จะมีเกศบัวนะครับทางด้านนี้ให้เห็นนะครับ ส่วนด้านซ้ายเป็นแร่แร่เหล็กนะครับ นี่นะครับให้ดูเนี่ยเราจะเจอทุกองค์นะครับ เป็นประกายมันวาวผิวด้านหลังเนี่ยองค์นี้ก็จะ ลักษณะแตกลายสังคโลกแบบธรรมชาติสวยมากนะครับ สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่คั่นนะครับคลิปที่เราอธิบายเรื่องของเรื่องราวพระสมเด็จไปถึงบทที่ห้าแล้วนะครับส่วนคลิปนี้เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับมีหลายคนถามผมเข้ามานะครับว่ามีการพบพระสมเด็จจำนวนมากนะครับมีเปิดหีบต่างๆซึ่งผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะว่า พระสมเด็จมีจำนวนเยอะอยู่แล้วนะครับการเจอนะครับยิ่งถ้าเป็นพระสมเด็จที่แท้และทันและจริงแล้วเนี่ยเป็นเรื่องดีครับเพราะถือว่าเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนานะครับทำให้หลายท่านเนี่ยมีโอกาสได้ทำบุญด้วยนะครับท่านที่เจอท่านที่บริจาคมันเป็นเรื่องดีทั้งหมดนะครับแต่ถามผมว่าตื่นเต้นไหมนะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องน่ายินดีแต่ไม่ได้ตื่นเต้นครับเพราะว่าตั้งแต่เราเปิด เอส ดี Scan มาเนี่ยนะครับมีหลายท่านนะครับที่มีพระจำนวนหลายหีบ แล้วก็มาใช้บริการตรวจของเรานะครับมาโดยตลอดครับเปิดมาหลายปีเนี่ยมีมาโดยทุกคนมาทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็ขนมาตรวจมีอยู่จำนวนเยอะครับ โดยนะครับท่านเหล่านั้นเนี่ยก็เชื่อมั่นในกระบวนการนะครับซึ่งเราได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ แล้วมาตรฐานดังกล่าวนะครับอย่างที่ผมได้ให้ทุกท่านได้ชมนะครับการที่ผมไปต่างประเทศเนี่ยนะครับว่าจะเป็นสิงคโปร์ก็ดีเนี่ยเหล่านี้เนี่ยเราได้เอากระบวนการมาตรฐานไปคุยกับนักธุรกิจสิงคโปร์นั่นคือสิ่งที่เรามีความมั่นใจนะครับแล้ว เข้าไปยืนและพูดคุยได้อธิบายได้นะครับจนเป็นที่ยอมรับซึ่งตอนนี้ก็มีแผนอยู่ในช่วงของการเตรียมขยายซึ่งอย่างที่บอกการทำเป็นธุรกิจนะครับแบบยั่งยืนเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับไม่ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเพราะอะไรเพราะเราทำมาหมดแล้วนะครับ ส่วนสำหรับ คนที่มีจำนวนมากนะครับที่ถามเข้ามาในช่วงนี้แล้วก็มีพระเป็นหีบเลยเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาก็เข้ามาใช้บริการปัจจุบันเนี่ยเรา ย้ายที่ทำการใหม่มาแล้วนะครับอยู่ที่คอนโดมาสเตอร์วิวนะครับอันนี้ประเด็นก็คือว่า ด้วยการที่เราย้ายมาใหม่ด้วยด้วยกระแสเรียกร้องด้วยนะครับเราได้ทำโปรโมชั่นเอาไว้นะครับซึ่งจะทำให้การเช่าชั่วโมงการตรวจพระนะมีราคาที่ถูกลง ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าในราคาที่ถูกลงนี้นั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการ support ให้ทุกท่านนะครับได้มีโอกาสมาใช้อุปกรณ์ที่อยู่ด้านหลังผมทั้งหมดนี้นะครับทดสอบด้วยตัวเองทดลองด้วยตัวเองนะครับในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยท่านสามารถตรวจพระได้ตั้งแต่สิบห้าองค์ถึงยี่สิบองค์ นั้นถ้าเกิดราคาอยู่มีตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย ไปจนถึงเกือบ สามพัน เนี่ยนั่นหมายความว่าค่าใช้จ่ายในการตรวจพระต่อองค์เนี่ยก็จะอยู่ที่ หลักร้อยนะครับหรือไม่ถึงร้อยอยู่ที่ว่าเราทำจำนวนได้มากเท่าไหร่นะครับแล้วก็อนุญาตให้ถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายภาพไปได้ในระหว่างที่มาใช้แลบนะครับส่วนการจะตรวจที่อยู่ในออกใบรับรองเนี่ยนะครับนั่นก็แล้วแต่ความสมัครใจครับหลายคนก็บอกเออมีมาตรวจผ่านอยู่สิบองค์ขอ รับรองสักองค์หนึ่งนั้นแล้วแต่เลยครับแต่ส่วนใหญ่มาตรวจก็จะถ่ายรูปกันไปหมดนะครับว่าได้ผ่านเครื่องตรวจแล้วนะครับกระบวนการที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไล่กันไปนะครับตั้งแต่สองก้อนกำลังสูงใช้แม่เหล็กแรงสูงนะครับแล้วก็มีเครื่อง density นี่คือเครื่องใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ มี X-ray fluorescence ซึ่งตรงนี้ถือว่าเราบริการเพื่อให้ทุกท่านนะครับสามารถเข้าถึงข้อมูลได้แท้จริงดูได้ด้วยตัวเองนะไม่ใช่ว่าเราปิดกั้นไม่รู้อะไรเลยนะครับคืออยากรู้ก็ไม่รู้แล้วก็บอกว่าใช่ แบบนี้คือได้นะครับอันนี้ก็เปิดโอกาสให้ทุกท่านนะครับและก่อนที่เราจะไปชมพระของ เอฟ ซี ที่น่าสนใจที่ตรวจผ่านนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกท่านนะครับได้ชมกับโปรโมชั่นครับ ครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนมิถุนายนนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเป็นโปรโมชั่น ที่ทำการแห่งใหม่นะครับที่อาคารชุด Smarter View Executive Press นะครับเจริญนคร สามสิบสี่ทับหนึ่ง นะครับ ก็อันนี้นะครับท่านสามารถมาเช่าชั่วโมงได้ครับก็คือซื้อทิ้งเอาไว้นะครับก็จะมีระยะเวลาให้นะครับเริ่มจากคูปองนะครับเช่าชั่วโมงนะครับ สามพัน บาทต่อชั่วโมงนะครับคือถ้าซื้อหนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะเป็น สองพันสี่ร้อย บาทนะครับจากปกติ สามพัน บาทซื้อหกชั่วโมงแถมฟรีหนึ่งชั่วโมงนะครับราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ สองพันห้าสิบ บาทต่อชั่วโมงนะครับถ้าซื้อล่วงหน้านะครับคูปองสิบสองชั่วโมงแถมฟรีอีกสองชั่วโมงนะครับราคา สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาทเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อชั่วโมง ถ้าซื้อยี่สิบสี่ชั่วโมงแถมฟรีอีกสี่ชั่วโมงนะครับ ในราคา สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาทเฉลี่ยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อชั่วโมง นะครับโดยคูปองนะครับจะมีอายุหนึ่งปีซึ่งโดยปกตินะครับหนึ่งชั่วโมงก็จะสามารถตรวจได้ตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ องค์นะครับ สำหรับคูปองตรวจอัตลักษณ์นะครับ สามพันห้าร้อย บาทต่อองค์นะครับ ก็คือถ้าซื้อหนึ่งองค์นะครับจะโปรโมชั่นพิเศษเหลือที่ สามพันสองร้อย บาท ซื้อตรวจหกองค์แถมฟรีหนึ่งองค์ นะครับราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทเฉลี่ยอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาท จุดแปดหก สตางค์นะครับ ต่อองค์นะครับก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับซื้อตรวจสิบสององค์แถมฟรีสององค์ราคา สามหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทเฉลี่ยอยู่ที่องค์ละ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก บาทนะครับโดยคูปองนะครับจะมีอายุอยู่ที่หนึ่งปี สำหรับคูปองตรวจอัตลักษณ์ ห้าหมื่น บาทต่อองค์อันนี้เป็นกรณีที่แบบตรวจแบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ ถ้าเกิดซื้อหนึ่งองค์โปรโมชั่นก็อยู่ที่ สี่หมื่น บาทถ้าซื้อตรวจหกองค์แถมฟรีหนึ่งองค์นะครับอยู่ที่ราคา นะครับ สองแสนสี่หมื่น บาทเฉลี่ยอยู่ที่องค์ละ สามหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบหก บาทนะครับ ถ้าซื้อตรวจสิบสององค์นะครับ แถมฟรีสององค์อยู่ในราคา สามแสนหกหมื่น เฉลี่ยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบห้า บาทต่อองค์นะครับโดยคูปองก็จะมีอายุอยู่ที่หนึ่งปี สำหรับคูปองนะครับแม่เหล็กแรงสูงนะครับ สี่พันห้าร้อย เกานะครับปกติ สามพันห้าร้อย บาทลดเหลือ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คูปองกล้องส่องพระ สิบ เอ็กซ์ มีไฟ แอล อี ดี จากปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับจะลดเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท คูปองแม่เหล็ก สี่พันห้าร้อย เกาบวกกับกล้องส่องพระมีไฟ แอล อี ดี จากราคา ห้าพัน บาทลดเหลือ สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท นะครับโดยหมายเหตุนะครับ กล้องและแม่เหล็กมีจำนวนจำกัด สิบ ชุดเท่านั้นก่อนที่จะปรับราคาขึ้นใหม่นะครับนี่คือโปรโมชั่นทั้งหมดครับ ครับนี่ก็คือพระนะครับที่ เอฟ ซี ที่ติดตามมานะครับสมาชิกเราเนี่ยส่งมาตรวจนี่คือชุดที่ผ่านหมดแล้วนะครับแล้วก็เป็นพระที่เป็นพิมพ์พระประธานเชียงแสนด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้าที่จะมาทำคลิปผมจะมาทำเนี่ยหลายท่านก็ไม่รู้จักนะครับแล้วก็แต่หลายท่านก็มี ซึ่งพอมาทำปุ๊บผ่านการตรวจแล้วก็โอเคนะครับโดยเริ่มต้นเราก็จะมีอุปกรณ์สองอย่างนะครับที่บอกว่าเรามีโปรโมชั่นไปแล้วนะเมื่อกี้นะครับก็คือกล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับ เป็นเลนส์ที่มาจากเยอรมันนะครับแล้วก็ตัวของแม่เหล็กแรงสูงนะครับ สี่พันห้าร้อย เกาซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นมาตรฐานนะที่เราทำหลายท่านเคยถามมาว่า แม่เหล็กที่ใช้ตรวจสอบเนี่ยถ้าไม่ได้คือพระไม่ถึงใช่หรือไม่ ก็คือเดี๋ยวนี้ได้ก็ไม่ถึงเหมือนกันเพราะว่าบางองค์ก็มีปลอมนะครับซึ่งต้องบอกว่ากระบวนการที่เราทำเรื่องของ ไอ เอส โอ ครับเรามีอุปกรณ์อีกเยอะเลยนะครับทั้งกล้องกำลังสูงเครื่องชั่ง density X-ray fluorescence ทั้งหมดมีเกณฑ์หมดนะครับถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็แนะนำว่าให้ไปดูตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้ครับคลิป สองสามร้อย ไปแล้วก็ได้ครับผมจะไล่ตรวจอธิบายทุกขั้นตอน นะครับหลายคนที่ดูประจำก็จะบอกอาจารย์เยอะแล้วเบื่ออยากดูแบบพูดคุยบ้างดูพระบ้างนะครับก็เลยลดขั้นตอนลงในคลิปที่หกร้อยเป็นต้นมานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะใช้อุปกรณ์เบื้องต้นเนี่ยดูไปด้วยกันนะครับทดสอบแล้วก็ เดี๋ยวเราอาจจะดูกล้องกำลังสูงบ้างนะครับส่วน X-ray fluorescence เนี่ยทั้งหมดนี้ผ่านการตรวจแล้วนะครับค่าเหล็กไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีค่าอื่นไม่ว่าจะเป็นซิลิคอนก็ดีนะครับแคลเซียมก็ดีเนี่ยมีครบหมดแล้วนะครับนั่นคืออุปกรณ์แลบที่เราได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ในเรื่องของการตรวจรับรอง พระสมเด็จและ วัตถุมงคลไทยนะครับเดี๋ยวเราชมด้วยกันครับ ที่อยู่ในมือผมนะครับคือพระที่ผ่านการตรวจแล้วแล้วมาจากทางบ้านนะครับ ที่ส่งเข้ามานะครับองค์นี้เนี่ย เนื้อนะครับก็พูดง่ายจริงเป็นปูนเปลือกหอยแหละและผิวเนี่ยมีลักษณะผงเกสรนะครับ พระนะครับเป็นพิมพ์พระประธานเพราะเรามีเส้นแซมเนี่ยสองเส้นนะครับแล้วก็ สิ่งที่เราเห็นก็คือนี่นะครับ ด้านบนนี้นะครับมี บัวตูมนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ ก็เป็นแขนล่ำนะครับเป็นพระที่อยู่ในกลุ่มนะครับพระประธานเชียงแสนนะครับเชียงแสน นะครับ ฐานด้านล่างนะครับจะมีร่องรางน้ำเล็กๆนะครับ พระเนี่ยจะมีลักษณะล่ำนะครับและเป็นคือถ้าจะบอกว่าอยู่ในกลุ่มพระประธานเนี่ยคุณสมบัติพิมพ์ใหญ่จะมาก่อนคือมีชายจีวรนะครับ รายละเอียดนะครับกลับไปชมพระพุทธศิลป์เชียงแสนนะครับที่ผมเคยทำในคลิปก่อนๆนี้เรามาดูนะครับว่าเออมีคนที่เขามีแบบนี้ด้วยนะอันนี้คือเรียกว่าเนื้อปูนเพชรนะครับเนื้อจะขาวมันเงานะเป็นผิวลักษณะคล้ายๆกังใสเลยนะครับ มีลักษณะของการแตกลายสังคโลกคุณสมบัติจะเหมือนกันนะครับคือหน้าใหญ่กลมนะครับเกศมีลักษณะบัวนะครับทะลุซุ้ม หรือบางทีจรดซุ้มทะลุเห็นไม่ชัดก็มี และเกศที่เป็นตุ่มบัวเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะออกไปทางขวามือเราซ้ายองค์พระ องค์พระจะมีลักษณะล่ำนะครับโดยที่ลักษณะของ ทางช่องแขนซ้ายครับก็จะมีลักษณะเป็นช่องสามเหลี่ยมแหลม และพระทุกพิมพ์ในพิมพ์นี้จะมีเส้นแซมสองเส้นเป็นเส้นพระประธาน ฐานเขียงนะครับจะค่อนข้างสอบตรงทั้งคู่ มีร่องลำน้ำนะครับเล็กน้อยนะครับ พระก็จะอยู่ในสัดส่วน Golden Ratio นะครับเนื้อนี้นะครับมักจะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าหนึกแกร่ง มักจะมีร่องรอยของปูไตหรือผิวสังขยาเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้เราดูตาเปล่าเราเห็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรอยู่นะครับเนื้อสวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นความชอบแต่ละท่านนะที่เก็บนะครับ องค์นี้อีกเนื้อหนึ่งนะครับพระเนี่ยลักษณะนี้จะเป็นลักษณะเหมือนผ่านการใช้นะครับ แล้วจะมีลักษณะของ กลุ่มที่เป็นน้ำปูนนะครับที่หลายท่านบอกเหมือนแป้งโรยพิมพ์นะครับขึ้นอยู่ที่ด้านหลัง ใบหน้าดูนะครับใหญ่นะครับเสียน นะครับใหญ่เกศนะครับมีลักษณะเป็นปมเป็นตุ่มนะครับบัวนะครับ ออกไปทางซ้ายองค์พระขวามือเรานะครับลักษณะองค์พระแขนล่ำนะครับใหญ่นะครับ มีเส้นแซมเหมือนกันสองเส้นนะครับเนี่ยคุณสมบัติเดียวกันหมดนะครับ อยู่ในกลุ่มพิมพ์เดียวกัน อันนี้คือเป็นลักษณะผิวที่มีลักษณะผงเกสรน้ำว่าน แต่ว่าพระเนี่ยเป็นเนื้อปูนนะครับเนี่ย ปูนเปลือกหอยเลยนะครับ สุดท้ายครับเป็นเนื้อดำ เขาบอกคนที่สะสมนี่โหได้ทุกเนื้อนะครับ พิมพ์นี้นะครับจะมีทั้งที่มีพักกันหรือหูเนี่ยทั้งสองข้างกับข้างเดียวครับ ตรงนี้มีข้างเดียวนะครับ มีลักษณะของสัดส่วน Golden Ratio ในลักษณะของกรอบด้านนอกนะครับก็จะลงมาไม่สุด พระเหมือนกันใบหน้าใหญ่เห็นไหมครับนี่คือคุณสมบัติที่เราจัดหมวดหมู่ได้พระประธานนะครับมีเส้นสามสองเส้นนะครับเกศ ทะลุซุ้มนะครับหูหนึ่งข้างลงด้านซ้ายนะครับแขนลักษณะล่ำ ตรงบริเวณรักแร้ข้างซ้ายนะครับช่องแขนซ้ายเนี่ยมีแทงเป็นมุมสามเหลี่ยม ในลักษณะเบื้องต้นครับซุ้มจะจะค่อนข้างหนานะครับ ค่อนข้างหนาเกือบจะสมมาตรแต่จะไม่ถึงขั้นเป็นแบบพระสุโขทัยสุโขทัยเนี่ยลักษณะการหักเนี่ยจะชัดเจนนะครับ แล้วก็พิมพ์นี้นะครับ มีนะครับรอยปูไต่ขนาดใหญ่นะครับหรือเป็นรอยหนอนด้นนะครับ แล้วเวลาส่องเนี่ยเราจะเห็นเนื้อ มีองค์ประกอบมากมายครับเนื้อนี่เป็นเนื้อดำนะครับ ดำแล้วก็เป็นลักษณะที่พระเนี่ยเนื้อ เรียกว่าหนึกแกร่งนะครับ หนึกแกร่ง นี่ก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นกลุ่มอ ของ พระประธานเชียงแสนนะครับ แล้วก็ลักษณะแม่เหล็กนะครับถ้าเป็นเนื้อดำเนี่ยก็คือติดเลยนะครับแม่เหล็กแรงสูงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่สามารถที่จะทดสอบเรื่องการล้มได้นะเพราะว่า แรงมากนะครับองค์นี้เขาก็แรงเหมือนกันนะครับ แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยที่เป็นเนื้อธรรมดาเนี่ยค่าเหล็กจะไม่เกิน นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋ออันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ก็ติดเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ก็แรงอยู่นะครับแต่ก็ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ องค์นี้ก็แรง นี่แปลว่าผู้ที่สะสมมาเนี่ยนะครับเลือกที่จะใช้แม่เหล็กทดสอบก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราก็ต้องมาดู เรื่องของ เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับแล้วก็ดูว่าพระนะครับ มีลักษณะ ที่มีแร่เหล็กเนี่ยมากเกินหรือเปล่าด้วยนะครับ นี้เราลองดูนะครับพระที่ เอฟ ซี ส่งมาสะสมนะครับ นี่ก็ใบหน้ากลมใหญ่นะครับแล้วก็จะมีเกศบัวนะครับทางด้านนี้ให้เห็นนะครับ ส่วนด้านซ้ายเป็นแร่แร่เหล็กนะครับเนี่ย นี่นะครับให้ดูเนี่ยเราจะเจอทุกองค์นะครับ เป็นประกายมันวาวผิวด้านหลังเนี่ยองค์นี้ก็จะ ลักษณะแตกลายสังคโลกแบบธรรมชาติสวยมากนะครับ ส่วนเนื้อเนี่ยผิวเนี่ยก็เป็นลักษณะมีการผสมผงเกสรน้ำว่านแต่เนื้อในนะครับก็จะเป็นปูนขาวนะครับปูนเปลือกหอยนั่นแหละนะครับจะคนละสีกันนี่ก็เป็นกลุ่มแร่นะครับให้เห็นในคลิปนะครับ ผิว พระนะครับอันนี้แตก นะครับแล้วอันนี้บางคนชอบแนวนี้นะเพราะว่าเห็นเป็นสีออกเหลืองๆบางคนชอบแนวเนี้ยบางคนก็ชอบขาวนะครับ ส่วนพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับเวลาเราเจอเนี่ยในองค์พระส่วนใหญ่นะครับก็ จะมีลักษณะมัน เงานะครับเรียบอันนี้ หินดินเขียวหยกนะครับนี่ก็เป็นกลุ่มแร่เหล็กอยู่นี้เห็นไหมครับ บางทีกล้อง สิบ เอ็กซ์ เนี่ยเราดูได้ประมาณหนึ่งนะครับอาจจะไม่ชัดเท่านี้ อ่านี่เป็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ เวลาเราเจอเนี่ยพระเนี่ยก็คือจะลักษณะ เรียบเงามันนะครับจะไม่เป็นลักษณะแบบเหมือนอิฐแตกเนี่ยไม่มีดูแห้งๆมันอยู่มานานแล้วทำเรื่องนี้เงา นะครับตามผิวเลยเพราะว่าผิวก็จะผิวพระเนี่ยจะมีกลุ่มที่เป็นแคลเซียมคาร์บอเนต บางท่านก็เรียกว่าแคลไซต์ก็จริงโครงสร้างเดียวกันนะครับ อยู่ที่ผิวปกคลุมนะครับ นี่ก็เป็น แร่เหล็กนะครับ ส่วนผิวเนี่ยมีการหดแตกธรรมชาติอันนี้องค์นี้ครบนะครับทุกลายเลยครับตั้งแต่แตกลายสังคโลก ผิวมันเงานะครับแล้วก็ มีลักษณะของ สีนะครับของ ว่านของเกสรนะครับ ส่วนนี้พระซุ้มกอกำแพงเพชรเนี่ยจุดสังเกตนะครับเคยพูดไปแล้วนะครับก็คือดูมันนะครับเงา เรียบมนนะครับมันเงามนเรียบนะครับประมาณนี้เดี๋ยวดูที่เป็นเนื้อปูนเพชรบ้างนะครับ หลายท่านเนี่ยก็ ชอบนะครับเนื้อปูนเพชรเนี่ยจริงๆแล้วเนื้อเนี่ยจะเป็นลักษณะขาว น้ำนมนะครับซึ่งขาวน้ำนมเนี่ยถ้า เงามันแบบงาช้างเนี่ยเหมือนสังคโลกเหมือนกังใสเนี่ยก็คือเป็นลักษณะนี้เป็นปูนเพชรนะครับ ซึ่งพระก็จะมีการหดเหี่ยวปกตินะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุแต่ขึ้นอยู่กับมวลสารนี่เป็นกลุ่มแร่เหล็กนะครับหลายคนก็อาจจะบอกว่าเป็นเหล็กไหลเอาเป็นว่าเป็นแร่เหล็กเหล็กพิเศษแล้วกันมีอยู่ในองค์พระนะครับซึ่งองค์นี้เจออยู่ตลอดนะครับทั้งองค์ เนี่ย เต็มเลยนะครับทั้งองค์ แล้วผิวเนี่ยขาว แบบ นะครับขาวน้ำนมนะที่เรียกกันนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับเป็นหินดินหยกเขียวนะครับเวลาซูมปุ๊บเนี่ยเราจะพบกับ ลักษณะของฟิล์มมันเงาเคลือบอยู่ที่ผิวนะครับนี่ ลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้ ซึ่งผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับใครที่ จำไม่ได้นะครับให้กลับไปย้อนดูนะครับมีทำเยอะมากนะครับก็ไล่สรุปไปนะครับ องค์นี้ก็เจอกลุ่มที่เป็นแร่เหล็กอยู่เยอะมากนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรมีนะครับนะครับ ก็มีกระจายอยู่เต็มองค์แต่ว่าอาจจะนะครับเงาเงาด้านหลังมีลักษณะเหมือนกับผิวสังขยา นะครับ มีความหนึก เนอะมีรูพรุนนะครับต่างๆนะครับ แร่เหล็กเยอะนะองค์นี้ ในบริเวณนี้ก็ใช่นะครับ เป็นความเป็นธรรมชาติ ต่อมานะครับดูเนื้อดำนะครับเนื้อดำบ้าง เนื้อดำเนี่ยรอยที่แตกแห้งเนี่ยก็จะมีลักษณะของผงเกสรและน้ำว่านประกบอยู่นะครับ ตรงนี้จะมีชัดเจนนะครับผิวนี่แห้งนะครับ มีลักษณะ เป็นลักษณะของผงดำด้วยนะครับผงดำด้วยบริเวณใบหน้านะครับเราพบกับหินดินหยกเขียวนะครับ นี่ ชัดเจนนะครับ บริเวณนี้นะครับ หินดินหยกเขียวนะครับรอยแตกเนี่ยค่อนข้างจะธรรมชาตินะครับ ผิวเนี่ยบางทีดูบางท่านบอกผิวเหมือนเนื้อว่านนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อ ปูนเปลือกหอยเนี่ยแต่ผสมกับลักษณะของผงดำนะครับผงดำ แล้วก็จะมีลักษณะของเนื้อที่เป็นเนื้อพระสมเด็จที่แตกหักแล้วเนี่ยอยู่ในองค์พระด้วย บางทีก็ขาวมนบางทีก็เหลืองนะครับ ถ้าขาวเล็กๆก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น ผงวิเศษนะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือผงวิเศษ ขาวแบบเนี้ยขาวคือผงวิเศษนะครับ แต่ถ้าเป็นขาวแบบเนื้อพระนี่นะครับด้านนี้ เราก็จะเห็นลักษณะของ เหมือนเป็นก้อนที่แตกแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็ในก้อนนี้มีซุ้มกอพระซุ้มกอกำแพงเพชรติดอยู่ด้วย ติดอยู่ในก้อน เนื้อสีขาวนะครับส่วนบริเวณนี้นะครับอันนี้คือสนิมแร่ นี่นะครับ มีก้อนแร่สนิมแร่เนี่ยปกติเวลาเราสแกนเนี่ยนะเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนซ์เนี่ยเราจะเจอ แร่ที่เป็นแร่เงินนะมีแร่จำนวนมากทั้งอยู่ในกลุ่มแร่ดอกมะขามและแร่เหล็กน้ำพี นะครับซึ่งจะผิดกับสนิมเหล็กปกตินะเป็นสนิมของกลุ่มแร่เหล็กที่เป็นแร่ดอกมะขามนะครับมีอยู่ในองค์พระเนื้อดำด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าองค์นี้มีธรรมชาติมีความสวยงามนะครับ พิมพ์เราดูกันไปแล้วนะครับดูชัดๆนะครับเนี่ยองค์นี้สวยงามนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านเจ้าของพระนะครับที่ มอบตัวอย่างให้เราดูนะครับ ครับหลังจากที่ชมไปแล้วนะครับก็ต้องบอกว่ามีอีกหลายท่านนะครับที่มีพระสวยงามนะครับแล้วก็เก็บไว้เยอะ ก็ทยอยมาตรวจนะครับหลายคนก็คือมาตรวจเพื่อเรียนรู้ มาตรวจเพื่อไปเทียบกับพระที่มีอยู่นะครับโดยกระบวนการทั้งหมดที่เราทำนะครับต้องบอกว่าเรายังดำเนินหน้านะครับ รวมไปถึงเรื่องของการเก็บตัวอย่างตรวจสอบอายุด้วยแล้วก็เทียบกับกระบวนการที่เราได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ แล้วนะครับก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับในคลิปถัดไปนะครับ ที่ทำเป็นบทยังมีต่อไปเรื่อยนะครับไม่น้อยกว่าสิบบทนะครับที่จะไล่เพราะว่าตอนนี้บทที่ห้าเนี่ยเราก็ยังเพิ่งมาถึงในเรื่องของปฐมบทของกรุที่หนึ่งนะครับ แปดหมื่นสี่พัน องค์โดยเริ่มที่สมเด็จเกศโยนะครับดังนั้นต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับเดี๋ยวจะมีสลับนะครับกับการชมภาพตัวอย่างของผู้ที่มาส่งตรวจนะครับผมครับวันนี้สวัสดีครับ